สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาว นะครับ คลิปนี้ EP นี้ก็ยังอยู่กันกับคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ ก็ยังเป็นของเดือนสิงหาคมนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีสิงห์นะครับ หรือหากท่านไหนที่อาจจะยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเอง นะอาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็ สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 สิงหาคม นะครับ ยาวไปจนถึง 16 กันยายนของทุกๆปีนะครับ ช่วงเวลานี้ก็คือ เป็นช่วงเวลาของคนราศีสิงห์นั่นเองนะก็สามารถที่จะ ใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคำพยากรณ์ประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับชาวสิงห์ในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ พระอาทิตย์ดาวเจ้าตัวดาววาสนาเนี่ยท่านจะเดินย้ายเรือนนะกลับเข้าบ้านของตัวเองก็เป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง ดวงก็จะพลิกฟื้นโดดเด่นนะมีกำลังกายกำลังใจฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะหยิบจะจับหรือทำอะไรมันก็จะมีโชคมีชัยมีความสำเร็จเข้ามา อีกทั้งพระอาทิตย์ก็ยังไปตีโกนร่วมธาตุไฟกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ นะทั้งชื่อเสียงความสำเร็จก็จะมีเข้ามาอยู่ไม่น้อยในหลากหลายรูปแบบที่จะมีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินรายได้ผลประโยชน์ตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของความรักก็ด้วยนะครับแต่ถึงกระนั้นนะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววาสนาเจ้าชะตาของชาวสิงห์เนี่ย ท่านก็จะยกย้ายนู่นแหละช่วงหลังครึ่งเดือนหลังนะครับหรือประมาณวันที่18สิงหาคมเป็นต้นไปนะก็จะยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยวันที่31ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชะตาจะเข้มแข็งมากจะมีชื่อเสียงมีลาภยศมีคำชมคำสรรเสริญนะจะเดินทางไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักมีแต่คนทัก แล้วก็พูดถึงแต่ในแง่ที่ดีในทางที่ดีแถมก็เป็นคนมีเสน่ห์ผู้คนเข้าหาง่ายนะครับพวกงานสังคมงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ การสั่งการสอนการอบรมการให้ความรู้ ตลอดรวมไปจนถึงการบรรยายในเชิง วิชาการหรือศาสนาความเชื่ออะไรต่างๆก็แล้วแต่จะได้รับความนิยมจะมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในด้านนี้ และด้วยความนิยมชมชอบของผู้คนรอบข้างต่อเจ้าชะตานั้นมันก็จะมาพร้อมกับโอกาสโชคลาภแล้วก็เงินทองหรือผลประโยชน์ต่างๆมาพร้อมๆกันด้วย นะครับ แต่เอาละถึงกระนั้นนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะยัง คงต้องระมัดระวังหลายๆอย่างอยู่โดยเฉพาะความอ่อนไหวทางจิตใจทางอารมณ์ซึ่งค่อนข้างที่จะยังมีมากอยู่ นะพระอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศจิตใจก็ว้าวุ่นฟุ้งซ่านแถมอยู่กับพระเกศอ่อนไหวมาก นะกับอารมณ์ถึงแม้ว่าพระอาทิตย์ท่านจะเป็นมหาจักรอาจจะทำตัวให้เข้มแข็งนะหรือทำเหมือนเป็นคนเก่งแต่มันก็เป็นไฟในเรือนน้ำนะทั้งน้ำตาเนี่ยนะโอ้ยหยดแหมะแหมะข้างในนะอาการอย่างเนี้ยมันเป็นมาตั้งแต่กรกฎาแล้ว นะครับดังนั้น ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยหากใครคิดที่จะ เข้าหาชาวสิงห์ก็อาจจะต้องปรับอารมณ์ตามให้ทันเขาก็แล้วกันนะครับคือพระเกศเข้าวินาศเนี่ยต้อง มันนั่งสมาธินะหรือไม่ก็เข้าห้องปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆถึงจะดีนะถ้าทำแบบนั้นอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แรงมีลางสังหรณ์แม่นด้วยซ้ำ ทำนายทายทักค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยล่ะกับความคิดความรู้สึกที่มีที่เกิดขึ้นมา หรือไม่ก็ ไปเป็นผู้บรรยายธรรมไปเลยนะผู้คนจะนิยมชมชอบมากก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสนับสนุนให้ไปในด้านนี้แถมเจ้าชะตาจะยังแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งมวลที่จะมีเข้ามาในช่วงความอ่อนไหวของจิตใจนี้ด้วยนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นอารมณ์ในลักษณะน้อยๆในใจหรือว่ามันมีอีโก้ส่วนตัวกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเนี่ยอาจจะมีอยู่ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะโดยเฉพาะเวลาคนในครอบครัวเนี่ยเขามาตักมาเตือนอะไรก็ให้รับฟังเขาไว้บ้าง พระอาทิตย์เป็นมหาจักรนะพระอังคารดาวพันธุทับเจ้าชะตานะทับลัคนาจุดเกิดตลอดรวมไปจนถึงร่วมเรือนกันอยู่กับพระพุธนะเขาเป็นคู่ถกเถียงมีพระเสาร์นะเป็นคู่ศัตรูกับพระอังคารเล็งลงมายังเรือนปัตตานีเข้าอีกก็ต้องบอกว่า ชาวสิงห์ช่วงนี้แอบมีอีโก้หรือแอบมีความดื้อนิดๆอยู่นะ คือพระอาทิตย์เป็นมหาจักรนะทำตัวมุ่งมั่นเข้มแข็งนะมันก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่มันก็อยู่ในเรือนวินาศ ความละเอียดความไม่รอบคอบมันก็อาจจะยังมีอยู่หรือมีความละเอียดความรอบคอบไม่มากพอนะครับถึงแม้ว่า มันจะมีความมุ่งมั่นก็ตามอาจจะมีบางแง่บางมุมที่เราอาจจะมองข้ามหรือว่าคิดไม่ถึงนะครับมันก็อาจจะมีอยู่เหมือนกันดังนั้นการที่เปิดใจรับฟังบ้างนั่นแหละถึงจะเป็นการดีเพราะบางสิ่งบางอย่างนะ เราเองก็อาจจะคาดไม่ถึงนะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับก็ต้องรับฟังเขาไว้บ้างนะครับหวังพึ่งเขาบ้างให้เขาช่วย ดูนั่นดูนี่ในข้อผิดพลาดไว้บ้างเพราะอย่างไรคนของตัวเองมันก็คือคนของตัวเองนั่นแหละรับฟังไว้ก็จะเป็นการดีหรือเป็นคนใกล้ชิดที่มีเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันที่ต้องทำงานร่วมกันนะรับฟังไว้จะเป็นการดีนะครับก็จะเป็นการเซฟทั้งฝั่งคุณด้วยนะครับเป็นการช่วยเหลือ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับในเรื่องที่ไม่ควรที่จะผิดพลาดอีกทั้งความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับคนรอบๆตัวมันก็จะไม่มีการ กินแหนงแคงใจกันนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ด้วยดีอีกอย่างนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยหรือว่าช่วงตั้งแต่ปลายกรกฎามาแล้วนะมันก็เป็นช่วงรอยต่อ ระมัดระวังจะมีปัญหากับคนที่ เขามีอำนาจมากกว่าหรือว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่านะโดยเฉพาะเป็นลักษณะของผู้ชายที่อาจจะเข้ามา สร้างความอึดอัดนะความตึงเครียดให้กับเจ้าชะตาอยู่นะครับมันเหมือนกับ มีทัศนคติที่ไม่ค่อยที่จะตรงกันหรือว่ามันมีอีโก้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทำให้สถานการณ์มันเกิดความอึดอัดขึ้นมาแต่ก็คงจะไม่เป็นอะไรมากหรอกเพราะว่าตัวคุณเองก็ควบคุมอารมณ์หรือว่าดึงความรู้สึกเข้ามาอยู่ในโหมดปกติได้รวดเร็วอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะวอกแวกบ่อยก็ตามในเรื่องของความคิด แล้วหลังจากนั้นนะครับพอข้ามมาช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับหรือตั้งแต่วันที่ 17-18 เป็นต้นไปเนี่ยนะ พระอาทิตย์ดาววาสนาก็ขยับย้ายเข้ามาที่จุดเกิดนะครับก็เป็นทั้ง เกษตราธิบดีแถมได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนสุภาด้วย จิตใจเนี่ยถึงจะตั้งมั่นเข้มแข็งขึ้นมาได้จริงๆแล้วพลิกกลับมาดีเลยนะครับทำอะไรก็จะมีสติมีความมั่นคงมีกำลังเหนือศัตรูมีกำลังเหนือคู่แข่งนะใครคิดร้ายช่วงนี้จะแพ้ภัยไปเองจะมีแต่คน เข้าหานะครับติดต่อเจรจาสำเร็จดีมีชื่อเสียงการงานใดก็ตามที่เคยผลักดันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในช่วงก่อนหน้านี้ก็ตาม ต่างก็จะสำเร็จผลหรือไม่ก็จะคืบหน้าไปในทิศทางที่ตั้งใจเอาไว้ดีนะครับ 1-5 ช่วงต้นเดือนนะครับงานอาจจะเยอะทำไม่ทัน นะแถมอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านในเรือนก็ตาม เหล่านี้มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคเข้ามาทำให้จิตใจว้าวุ่นนิดๆอยู่นะครับพอขยับเข้ามาช่วงวันที่6 ถึง 10 การงานความสำเร็จดีนะครับงานยังมีอย่างต่อเนื่องอะไรที่เคยทำค้างๆเอาไว้แล้วยังไม่ได้เคลียร์ให้เรียบร้อยช่วงนี้ก็จะเคลียร์สะสางออกไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับงานภาระถือว่ายังเยอะอยู่นะแต่ก็จัดการได้ดีเลยล่ะจะคุยจะเจรจาค้าขายความสำเร็จลาภผลมีเข้ามาอยู่ไม่น้อยนะครับ 11-15 ช่วงนี้ร่างกายอาจจะล้าอยู่บ้างนะครับเพราะว่าลากยาวมานานแล้วกับการสะสางภาระหน้าที่ทางการงานประกอบกับร่างกายเนี่ยไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์ใช้งานค่อนข้างที่จะหนักนะแต่งานก็ยังดีอย่างต่อเนื่องงานยังเยอะท่วมตัว <laughs> ท่วมหัวตลอดมาโอ้ถ้าเป็นไปได้นี่อยากจะแยกร่างก็ได้ก็คงจะดีนะจะได้ทำงานทัน พอขยับเข้ามา 16 ถึง 20 ช่วงนี้พระอาทิตย์ท่านเดินกลับเข้าบ้านเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับงานเงินลาภผลความสำเร็จชื่อเสียงจะดีมาก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคย จับเคยทำเอาไว้นะครับเหล่านั้นก็จะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงผลประโยชน์ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวการลงทุนลงแรงใดๆก็ตามในช่วงนี้จะสำเร็จผลดีจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมา อีกทั้งอะไรที่เคยลงทุนลงแรงมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ มันก็จะได้เก็บดอกกินผลนะไปไหนมาไหนคนเขาก็นิยมชมชอบ เพราะว่าเป็นคนชอบช่วยเหลือแต่ก็อยู่ไม่ค่อยติดบ้านหรอกครับมีภาระต้องไปนู่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะงานสังคมนั้นแยะพอขยับเข้ามานะครับ 21-25 งานก็ยังคงดีตลอดงานยังคงเยอะตลอดโดยเฉพาะงานในลักษณะงานสังคมหรือว่าทำกับผู้คนเยอะๆทำกันเป็นทีมนะครับพบปะผู้คนก็จะมีคนนิยมชมชอบมากเสน่ห์ก็ยังคงแรงเหลือหลายมีแต่คนอยากจะเข้าหามีแต่คนอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยพูดคุยด้วยนะครับเพราะเป็นคนทำงานเป็นทำงานเก่งแถมอุทิศตนด้วยนะครับ 26-31 ช่วงปลายเดือนนะครับก็จะเป็นช่วงของ ฤดูแห่งความรักเข้ามาล่ะนะครับสำหรับ คนโสดหรือคนไม่โสดก็ตามแต่นะครับก็จะเป็นช่วงของฤดูแห่งความรักจะเป็นช่วงที่จิตใจว้าวุ่นอยู่กับคู่ครองหรือไม่ก็อาจจะมีความชื่นอกชื่นใจเบิกบานใจเป็นพิเศษในช่วงปลายเดือนถึงแม้ว่างานก็ยังเยอะอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีความสบายอกสบายใจขึ้นในหลายๆด้านหลายๆเรื่องเข้ามานะครับก็เอาเป็นว่า งานนี่ยังเยอะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับครึ่งเดือนแรกอาจจะจัดการได้ยากลำบากอยู่แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังมาแล้ว ความมุ่งมั่นมุมานะที่เคย เพียรพยายามทำมาก็จะสำเร็จผลเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นให้ได้ยนนะครับ ส่วนการเงินนั้นพระพุธดาวราบผลดาวการเงินยังคงทับตัวเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็มหาจักร โอ้ยเงินเต็มถุงเต็มถังนะควักถุงซ้ายก็เจอแบงค์ควักถุงขวาก็เจอแบงค์เหรียญนี่แทบจะไม่พกเลยนะมันหนักเนอะ มีกินมีใช้อย่างสบายอุราสบายอกสบายใจ แต่ถึงเงินจะเข้ามามากนะครับส่วนใหญ่มันก็เป็นเงินหมุนเงินลงทุนซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็มันก็มีรายจ่ายรออยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใดๆหรอกเพราะว่าสิงหากันยาเนี่ยดาวการเงินค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งมากนะโดยเฉพาะตั้งแต่สิงหานี่แหละเป็นต้นไปการเงินก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับยาวไปจนถึง กันยาดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีเลยนะกันยาเนี่ยนะครับจะรวยมากอีกทั้งดาววาสนาเองก็กลับเข้าบ้านของตัวเองเป็นเกษตราธิบดีด้วยมันก็เป็นช่วงเข้มแข็งของชีวิตนั่นแหละหยิบจับทำอะไรอุปสรรคก็น้อยงานงอกเยอะผลประโยชน์งอกงามรวย ส่วนความรักนั้นนะครับสำหรับคนโสดนั้นก็จะมีเสน่ห์แรงมากๆนะเนื่องจากมีดาวคู่ธาตุน้ำอย่างศุกร์กับพุธนั้นที่ทับตัวกันอยู่ทำให้เป็นคนที่ไม่ว่าจะพูดจะจาหรือการกระทำอันใดก็ตามแต่มันก็ดูมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดใจดึงดูดตาไปซะหมดทำให้ผู้คนต่างก็อยากเข้าหาไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็ตามแต่นะครับ แต่ถึงกระนั้นนะพระศุกร์กับพระเสาร์มันก็ยังมีตำแหน่งที่เล็งเป็นอุปสรรคต่อกันอยู่ถ้าจะพูดว่าดีมันก็มีอยู่แต่ถ้าจะหากจะบอกว่ามันอาจจะยังมีอุปสรรคหรือว่ายังไม่ได้ลงตัวมากนักก็พูดได้เช่นกันนะครับคนโสดนั้นก็จะได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับมันเป็นมิตรภาพที่เมื่อได้คบได้หาได้พูดคุยได้สนิทกันแล้วเนี่ยมันก็มีความชื่นอกชื่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่งกันเลยล่ะอีกทั้งมิตรภาพเหล่านั้นก็ยังจะมาพร้อมกับโอกาสนะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงานหรือว่าโอกาสที่จะได้ แสดงฝีมือนะครับให้ผู้คนได้เห็นได้ยอมรับแล้วก็เป็นประจักษ์มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นผู้นำแต่ถึงกระนั้นอุปสรรคในการคบหามันก็ยังมีมากอยู่นะครับไม่ว่าจะด้วยเวลาที่ไม่ค่อยที่จะมีให้กันไม่ตรงกันหรือมีภาระหน้าที่ที่ต่างคนก็ต่างดูแลทำให้ อาจจะต้อง อยู่ห่างกันหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าอาจจะรู้จักกันผ่านทางสื่อโซเชียลนะครับตลอดรวมไปจนถึงคบหาเปิดตัวออกหน้าออกตาก็อาจจะยังไม่เหมาะยังไม่ได้ในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนั่นก็คือความรักของคนโสดนะครับที่จะมีเข้ามาพร้อมกับโอกาสดีๆมากมายแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับความอ่อนไหวด้วยเช่นกัน แต่ถึงยังไงผมก็มองว่าชาวสิงห์นั้น จะมองข้ามปัญหาต่างๆไปได้นะครับหาที่จะคบที่จะ ดูใจกันจริงๆแล้วไปยึดเอาผลประโยชน์ทางการงานเป็นหลักนะครับ ส่วนคนโสดนั้นบาปพระเคราะห์ใหญ่อย่างพระเสาร์เจ้าเรือนอริเข้ามาทับอยู่ในเรือนคู่ครองปัตตานีนะครับส่วนดาวคู่ครองก็อยู่ในเรือนสุภะนะครับก็เป็นเทวีโชคแล้วอยู่ด้วยกันกับดาวพฤหัสด้วย ความรักยังคงมั่นคงเหนียวแน่นกันดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าปากจะบ่นปากจะด่าจู้จี้จุกจิกไปบ้างแต่สุดท้ายนะครับมันก็เป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ในอนาคตที่ต้องเดินร่วมกันไปทำร่วมกันไปโดยรวมแล้วความสัมพันธ์ในเดือนสิงหานั้น จะดีขึ้นกว่าช่วงมิถุนากรกฎาที่ผ่านมานะถึงแม้ว่า งานมันอาจจะหนักแต่ว่าต่างคนก็ต่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป คู่ครองจะนำพาชื่อเสียงจะนำพาความสำเร็จจะนำพาโชคลาภ ทางผลประโยชน์เข้ามาให้โดยมีคุณเนี่ยเป็นคนผลักดันเป็นคนหนุนหลังเพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถึงกระนั้นเรื่องของสุขภาพคู่ครองก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะครับใส่ใจคนของตัวเองบ้าง อย่ามัวแต่ไปให้ความสำคัญกับงานเป็นหลักนะครับ ก็เอาเป็นว่าความรักของคนมีคู่นั้นนะความเหนียวแน่นและความมั่นคงก็ยังคงถูกเชื่อมโยงด้วยกันเหนียวแน่นด้วยภาระหน้าที่ทางการงาน แล้วก็มีเป้าหมายมีเส้นทางที่จะเดินไปด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้จูจีกันมากนักหรอกเพราะมัวแต่ว่าไปโฟกัสอยู่กับเรื่องของการของงานเป็นหลักนะก็ดีแล้วล่ะครับ จากนี้ยาวไปจนถึงนู่นแหละสิ้นปีเป็นช่วงของการกอบการโกยนะครับ ช่วงของการ สร้างชื่อสร้างเครดิตนะครับให้กับตัวเอง แต่ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องของอีโก้กับคนใกล้ตัวนะโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวเนี่ย ลดได้ก็จะเป็นการดี เริ่มตั้งแต่สิงหานี้ไปเลยนะครับ เพราะถ้าเหตุมันจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดประมาณช่วงเดือนตุลานะ ก็ต้องบอกว่าทุกคนนั้นมันมีขีดจำกัดของตัวเอง อย่าได้ดูถูกความอดทนของคนเป็นอันขาดนะครับ คนของตัวเองเนี่ยรักษาเอาไว้ให้ดี ถ้าคนมีเดี๋ยวงานมันก็มาเองนั่นแหละ อย่าไปจริงจังอะไรกับเรื่องของงาน หรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของงานมากกว่าเรื่องของคนนะครับ อันนี้ก็ บอกกันล่วงหน้าเนาะจะได้มองภาพกว้างๆออก แล้วก็จะได้เตรียมตัวกันเอาไว้ เดี๋ยวพอถึงเดือนที่มันจะอาจจะต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งก็จะพูดถึงรายละเอียดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็คงไม่ใช่ประเด็นเรื่องใหญ่อะไรหรอกก็เตือนเอาไว้ก่อนเฉยๆพอเห็นดวงดาวใหญ่ท่านขยับย้าย และนอกจากความใจร้อนนะครับ แล้วก็กฎเกณฑ์เยอะไปนิดนอกนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกดีหมดนั่นแหละครับ ยกเว้นอาจจะเหนื่อยไปนิดนึง แต่ก็เป็นการเหนื่อยเพราะว่าการผลักดันรากฐาน ผลักดันความมั่นคงให้มันมีความเข้มแข็งมากขึ้น ก็ขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง งานสาธารณะงานช่วยเหลือสังคมหรือการบริจาคการอุทิศตนเพื่อคนอื่น อาจจะมองเหมือนกับเป็นการเสียสละ แต่คุณจะได้รับกลับมาอย่างมากมายนะครับ บางอย่างเงินก็ซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำดังนั้นขอให้มันทำนะครับ กุศลนี้จะยังส่งผลในระยะยาวถึงอนาคตด้วย ก็ขอให้โชคดีศีลสมาธิคุ้มครอง ปัญญาเปิด เห็นทางสว่าง เห็นทางโชคลาภ บุญรักษาบารมีคุ้มครอง สวัสดีครับ